สวัสดีครับ อยู่ช่อง oleme2 ครับ วันนี้อยู่กับทีมนะทีมงานสถาปนิกเนี่ย สถาปนิกไม่กวาดเต็มเลย เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ
เอามาคาดปูนครับมาเอามาคาดปูน
ทีมงานสถาปนิกนะครับ
คาดปูนครับคาดปูนครับ
วันนี้เราจะมาคุยคอนเทนต์เรื่องสถาปนิกออกแบบเนาะ พอดีก็จะเข้ากับบรรยากาศผมก็จะลาออกไปทำงานสถาปนิก ที่เรียนมาแหละแต่วันนี้เราก็เลยจะมาลองคุยกันก่อนเรื่องสถาปนิกออกแบบ ทีมงานของเราทีมงาน มาสายเอกของเราครับ จุ้ยชง จุ้ยเดี๋ยวผมสมมุติจะมีโจทย์ให้นะโจทย์ให้สำหรับว่าสมมติมีเงินล้านหนึ่งเราจะออกแบบเนี่ยยังไงแต่งเติมรีสอร์ทเรายังไง มีเงินล้านหนึ่ง สมมุตินะเป็นสมมุติคือไอเดียไงเป็นไอเดียที่เรา ออกแบบเนาะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดครับอยู่ที่ไอเดียของเราสร้างไม่สร้างก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรามาคุยกันเดี๋ยว ว่าเงิน1 ล้านบาทเนี่ย ให้ต่อเติม รีสอร์ทเราเนี่ย จะทำอะไรบ้างเงิน1 ล้านบาท โอเค ไปคุยกันใครคนแรก
มาเลย
จุ้ยไหม
เดี๋ยวจัดให้ก่อนเลยมา
ชงก่อนใช่ไหมไปชงคนแรกเลย มาไปยืน
หนึ่ง
present เลยนี่
เอา ก็ขอนั่งได้ไหมครับ
มาเดี๋ยวมานี่ก่อน
ก็ล้านหนึ่งนะ
นี่โจทย์ก่อนโจทย์ตรงนี้นะ นี่เลย ด้านหน้าเราเนี่ยครับ ด้านหน้าเราเนี่ยเป็นแพครับเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำเป็นแพ หน้าเราเนี่ยเป็นน้ำเป็น นี่แหละครับโครงการเราฝั่งนี้เป็นห้องพัก ฝั่งนี้เป็นเกาะ เป็นที่ที่นึง เราจะทำยังไงออกแบบ1 ล้านหนึ่งคุณจะทำอะไรบ้างแต่งเติม
ล้านหนึ่งจะไม่พอดีโอผมว่าถ้าเราซื้อที่นี่น่าจะประมาณอยู่500,000
เอากี่ล้านบอกมาไม่พอก็
ก็ต้องลงทุนประมาณ20 ล้านอ่ะ
20 ล้านเลยเหรอ ไปเปล่า
ไม่เยอะหรอก
10 ล้านได้ไหม
ก็จะซื้อที่นี่หมดเลยเนี่ยเอาไปถึงนู่นเลยนะ
ไม่แพงหรอกที่
ต้นไม้ใหญ่นู่นนะ
ซื้ออะไรยังไงต่อซื้อแล้วไงต่อ
ให้กว้างนู่นเลยแล้วบ้านนี้ก็จะขอซื้อก่อนนะป่ายางเนี่ย
ซื้อเข้าอีกเหรอ ใช้เงินว่ะ
ใช้เงินดิ
ดีไซน์ยังไง
ก็จะทำเป็นก็จะสวนสัตว์
สวนสัตว์
ก็จะมีพวกสวนสัตว์มียีราฟมีนก
นี่นะเกาะนี่ฝั่งนี้นะ
แล้วก็อย่างนี้ก็จะทำเป็นกระเช้า
โอ้ กระเช้า
ก็จะรอบนี่เลย
โอ้ กระเช้าข้ามไปเลย
มีอยู่ประมาณสัก20ให้พวกนักท่องเที่ยว ก็ดูสัตว์ได้ ใครอยากลงก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากลงไปดูสัตว์ด้วยก็จะลงไปใครไม่อยากลงก็ กระเช้า ก็หออยู่บนเนี้ย
นี่ใช่ไหมอ๋อ ทำกระเช้าข้ามจากฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่า
ข้ามไปนู่นเลย
ไอ้กระเช้าไอ้ที่มันมีสลิงอ่ะ
เออ
เออเอาให้รอบนี่เลย
อ่า อ่า
อ้อมนู่น หอกนู่น แล้วก็มีจระเข้ไว้กลางแล้วก็มีกระเช้า ก็เลาะแบบอยู่ใกล้ๆกับจระเข้ ก็จะถึงจระเข้เสร็จปุ๊บ แล้วกระเช้ามันก็จะขึ้นอัตโนมัติ
อ่า
เออก็วนดูสัตว์ไป
อ่า
ก็เอาแบบให้มันตื่นเต้นหน่อย
อ่า
อืม
อืม
หมอเนี่ย
อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อสรุปของ
ครับ แต่ต้องมีงบสัก20 ล้านนะกว่าจะได้นะ
20 ล้าน โอ้
โอ้ถ้าล้านหนึ่งคงไม่เหมาะ มันไม่พอหรอก
อ่า
ทำเป็นก็จะสวนหย่อม มีกาแฟขาย
อืม อืม
มีร้านขายเหล้า
อ่า
แล้วก็ตอนเย็นก็มีคอนแล้วตอนเย็นก็มีคอนเสิร์ต
อ่า
อืม
โอเค สรุปว่าคืนคุณทำกระเช้าใช่ไหมครับ
หมอ ใช่ครับ
คุณจะทำกระเช้าข้ามจากรีสอร์ทเราไปฝั่งนู้น
อ่า
แล้วก็ซื้อที่ฝั่งนู้นด้วย
อ่า
ทำเป็นสวนสัตว์
ใช่แล้วก็มีสระว่ายน้ำ
อ่า โอ้โห20 ล้านงบ20ล้านใช่ไหม
เอาไว้ให้กับลูกค้าอะไรวะตัวเหี้ยอะไร
อ่า สรุปนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ผมว่าคุณเอาปีใหม่นี่คุณเอากระเช้าดอกไม้ไปก่อน
ไม่ได้ครับ อะไรวะเนี่ย
ปลา
ใช่ที่ไหนครับ
อ่า เอาแค่นี้ใช่ไหมจบใช่ไหม
ครับ
มาฟังจุ้ยต่อดีกว่า
ไม่ใช่ปลาน่ะ
ฟังจุ้ยต่อโอเค ผมพิจารณาก่อนนะครับ
ครับ
ว่าผ่านไม่ผ่าน มา
เอาเลยครับ
คนต่อไป มาจุ้ย
ครับผม ครับ
เป็นไงครับคุณสถาปนึก
ครับผม
มีโจทย์ให้เงินล้านหนึ่ง ดีไซน์นี่เราดีไซน์นี่ครับ ดีไซน์นี่แหละ
การออกแบบตกแต่งให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามใช่ไหม
งบล้านหนึ่งแต่ชงมันเกินงบไปแล้ว20 ล้านเจ้าคิดกี่ล้านดีไซน์อะไรทำอะไร
โอ้โห ครับผมเมื่อกี้นี่ทางบกเหรอครับ
ทางบก
อ่า ให้นักท่องเที่ยวเบิ่งทางบกมีฮอดสวนสัตว์บ่เมื่อกี้นี่
เออสวนสัตว์อืม
ครับ ผมสิมาทางน้ำ
อ่า
บัด
<laughs> อ่า
ผมสิออกแบบทางน้ำ
ยังไงทางน้ำอ่ะ
ทางน้ำนี่ครับผมหม้องนั้นมุมโตหวายมันสิเป็นหม้องจุดชมวิวที่อากาศ
เนี่ย อืม
สูบอากาศดูดอากาศเข้าร่างกายให้
อืม
สุขภาพเพื่อสุขภาพก็ได้ครับ
อืม อืม อืม
หม้องหน้าสะพานนะครับผมสิเฮ็ด องค์ปู่ย่าเลย
ว้า
พ่นน้ำออกมาเลยครับผม
ว อืม
พ่นน้ำมาหาลูกค้านี่
อ๋อ
ลูกค้านั่งมุมโตหวายหม้องสะพานเราน่ะ
อืม อืม
หม้องแพจอดอยู่นั่นครับ
อ่าครับ
พ่นน้ำมา ผมสิดึงไฟลงมานี่เลยครับผมดึงไฟเข้าไปหาองค์ปู่ย่าเราก็สิได้แนมเบิ่งไฟระยับระย้อยเฮ็ดน้ำพุตรงกลางเด้ครับ
อืม อืม อืม
ปู่ย่าพ่นน้ำมาเราสิเฮ็ดน้ำพุตรงกลางสลับกัน
อืม
ขึ้นลงขึ้นลง
อืม
ยิงไฟใส่หม้องน้ำพุครับ
อืม
เพื่อเอาอากาศอายน้ำมีเสียงน้ำ
อ่า
ครับกับนั่งกินร้อนๆสดร้อนๆเพื่อเอาอากาศเข้าให้นักท่องเที่ยวมา
อืม
ทางพี่ก็สิได้ขี่กระเช้าเบิ่งสวนสัตว์แม่นบ่ล่ะบาดนี้
เออมาสน
เบิ่งกระเช้าสวนสัตว์เพราะว่าซื้อที่แล้วเด้อครับ
เออ
20 ล้านน่ะ
อ่า
ซื้อที่แล้ว สิได้ ขึ้นกระเช้ามาเบิ่งสวนสัตว์กินข้าวอิ่มๆแล้วบาด
อืม
สิบ่ฮากแตกซะบ่ล่ะ กินข้าวอิ่มๆแล้วขึ้นกระเช้าเบิ่งสวนสัตว์
เออ
ครับผม เชิงน้ำพุครับเชิงน้ำพุครับ
อ่า
เฮ็ดองค์ปู่ย่าหม้องสะพานครับผม
อืม
พ่นน้ำออกมาแล้วเฮ็ดน้ำพุตรงกลางครับ
อืม
ปิดประตูเคลียร์น้ำขึ้นเด้อครับนี่มันสิเบิ่งสวยงามติดไฟ
อืม
จัก30 40หลอดไปเลยครับผม
อืม
ไฟระยิบระยับไฟวิบวับเรานี่ล่ะ
อ่า
ครับ นี่ เราก็สิได้เบิ่งน้ำพุกินร้อนๆเป๊กไปนำมาฟังเสียงน้ำพุไปนำ
อืม อ่า
มันก็เข้าท่าอยู่เดะ
อืม โอ้เขาท่างบเท่าไหร่งบกี่บาทเนี่ยล้านหนึ่งอยู่ไหม
นี่ครับผม งบบ่ถึงล้านดอกครับ
วะ เอา
ผมเหลือไว้ใช้ประมาณ อย่างต่ำละ200,000เอ้า
อ่า
ปู่ย่าองค์ละ50,000พอ
เออ
ครับ
ได้บอ
ให้เพิ่นพ่นน้ำมาเอ้าตีไป500,000
500,000ใช่ไหม จบ
โครงการน้ำพุจบครับ
จบเลย500,000
500,000
เออว่ะ น่าสนใจครับ
พร้อมติดหลอดไฟครับอันนี้คือทางน้ำครับ
อืม
ทางบกฟาร์มแขเพิ่นก็แล้วแต่
อืม
ผมใช้งบน้อยครับใช้งบน้อย ใช้งบน้อยแต่ว่าเป็นประโยชน์มาก บ่คือสวนสัตว์เดะครับสวนสัตว์ต้องได้ซื้อกระเช้าเดะครับ
<laughs> อ่า
ครับ เนี่ยก็คือ อยากให้ลูกค้ากินแบบ ชิล
อืม
บางๆเบิ่งน้ำพุเย็นๆฟังเสียงน้ำ
อืม อ่า
ครับ มีไฟติดตึ้มเข้าไปมันก็แซ่บแล้วว่า
อืม เอาโอเคสรุ
สั่งมาจัก 2-3ขวด
ปสถาปนิกจุ้ยคือเสนอแค่
ครับ ครับ
ทำอะไรนะทำปู่ย่าฝั่งตรงข้ามเนาะ
องค์ปู่ย่า พ่นน้ำด้วย
น้ำพุพ่นน้ำด้วย
พ่นน้ำแล้วก็
อืม
พ่นน้ำมาประจบกันปุ๊บ
อืม อืม
กลายเป็นน้ำพุขึ้นอีกนะ
น้ำพุเออ
พุขึ้นตรงกลางน้ำอีก
อืม
ติดไฟ
อืม
ปุ๊บติดไฟตั้งแต่ร้านอาหารเราเนี่ยติดไฟ
อืม
เป็นรูปนั้นรูปนี้เป็นรูปลายนั้นลายนี้ก็ได้รูปดาวก็ได้
อ่า เอาโอเคงั้นอ่ะสรุปครับ
ครับ
คนแรกชงทำสวนสัตว์ทำกระเช้าฝั่งตรงข้าม
ครับ
คนที่สองจุ้ยทำองค์ปู่ย่าพญานาคฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน
ครับผม ผมจะเป็นทางน้ำ
อ่า เดี๋ยวมาดูของผมไหมล่ะ
ไป ครับ
ของผมหน่อยไหม
ครับ
มาดูไอเดียผมหน่อยอ่ะ พวกเจ้าเอากันเลยใช่ไหม
เอาแล้ว
พวกเจ้ากันแต่ละคนอะไรกันบ้างวะเนี่ย สวนสัตว์ใช่ไหมแต่ละคนโอ้โห งบประมาณล้านหนึ่งไม่พอแล้วอะสวนสัตว์คนหนึ่งสวนสัตว์ครับ มีกระเช้าปื้ดด้วยนะอีกคนหนึ่งเนี่ยครับ คนหนึ่งไอ้น้ำพุพญานาคเนาะ
น้ำ
ของผมเหรอล้านหนึ่งนะผมทำอะไรทำง่ายๆสะพานครับ ทำสะพานข้ามไปเลยปื๊ดสะพานแขวนด้วยนะมีสลิง
คุณจะทำไปชนกับ
อ่า
ไอ้ก็สวนสัตว์ผมทำไม
นั่นแหละ สะพานแขวนมันเชื่อมกัน ทำสะพานแขวนครับสะพานแขวนเลย ส่วนสวนสัตว์ผมไม่ยุ่งทำแขวนปุ๊บข้างล่างผมจะทำเป็นไอ้นี่เลย ตู้กระจกอควาเรียมครับ เอาน้ำกระจกกันว่า เดินสะพานเดินไปดูปลาเนาะ
เออ
ว่าเกินล้านแล้วเนี่ย ของผมก็เตรียมไปเลย100 ล้าน
โอ้โหมากผมอีก
<laughs> ครับเอาเป็นอควาเรียมเนาะ ฝั่งนี้กระจกนะกระจกใสกั้นเลยปุ๊บกระจกใสกั้นนู่นเลยตรงนี้คือเลี้ยงปลาเลย ปลาบึกปลาใหญ่ๆเนาะ
ปลาคาร์ฟปลา
แล้วก็สะพานข้ามไปเดินข้ามไปสะพานแก้วก็ได้เดินข้ามดูปลาข้างล่างไปด้วย งบประมาณ ก็ว่าเกินล้านว่ะอันนี้
หลักร้อยนะ
ครับ นี่แหละโอเคไม่ไรคลิปเป็นไอเดียนะครับเป็นคอนเซปต์เลยครับมันไม่ใช่มันไม่ได้นั่นนะครับ การออกแบบ ก็เป็นไอเดียเนาะไอเดียงานออกแบบกันแต่สร้างได้ไม่ได้ก็เรื่องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือแหละสถาปนิกก็ประมาณนี้ครับเสนอไอเดียให้ลูกค้าไป ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ทำไม่ได้หรอกงบเงินไม่มี ค่อยมาคุยกันทีตบลงไปก่อน แต่ความจริงแล้วมันก็ สร้างได้นะสวนสัตว์อะไรเงี้ย ก็ได้หมดเลยไอเดียแต่ละคนได้เนี่ย ไอเดีย ไอโชชงก็ได้นะสวนสัตว์เนาะกระเช้าก็ได้หมดเลยแต่ว่าอยู่ที่เงินนะเงินถึงก็ได้ ส่วนจุ้ยเองก็ได้อยู่ไอเดียครับองค์ปู่ย่าพญานาคเนาะ แต่ถ้าเงินถึงก็ได้เหมือนกัน ของผมก็ได้อยู่ครับอควาเรียมสะพานข้าม แต่ถ้าเงินถึงก็ได้เหมือนกัน โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างครับก็จะเป็นคลิป สนุกสนานเนาะฮาๆเห็นนะครับความจริงทำไม่ได้หรอกเพราะไม่มีเงิน <laughs> เป็นฮาๆกันครับโอเคคลิปนี้พวกเราลาไปก่อน3 คน สวัสดีครับเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ